ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงผีเชื่อมีหลายทีมสนเซ้งต่อซานโชในครั้งนี้นะ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเชื่อว่ามีหลายสโมสรที่อยากจะได้ตัวเจดอนซานโชร่วมทีมช่วงตลาดหน้าร้อนปีนี้โดยดาวรุ่งชาวอังกฤษเนี่ยย้ายไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะด้วยสัญญายืมตัวพร้อมทำผลงานที่ดีจนเข้าชิงชนะเลิศในศึกแชมเปี้ยนลีกก่อนที่จะอกหักพ่ายเรอัลมาดริดแบบน่าเจ็บใจโดยที่ผ่านมามีการรายงานข่าวว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยกำลังหาทางเจรจาในการที่จะดึงตัวซานโชมาร่วมทีมแบบถาวรแต่ว่ายังติดปัญหาเรื่องของราคาค่าตัวซึ่งยังคงห่างไกลจากความปรารถนาของแมนยูในครั้งนี้ โดยฝั่งแนวรุกวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้นะฮะเปิดประตูย้ายทีมเต็มที่เลยเช่นเดียวกับด้านของผีแดงที่พร้อมจะขายแม้ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีแนวโน้มเปลี่ยนกุนซือโดยวางราคาไว้ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับตลาดรอบนี้ซึ่งล่าสุดนั้นฟาบิชิโอ โรมาโน่รายงานข่าวเลยนะว่าปีศาจแดงเชื่อมันมีอีกหลายสโมสรที่มีความสนใจในตัวของซานโชในช่วงหน้าร้อนนี้และปรารถนาจะให้เผย ตัวเพื่อจะลงสนามอย่างจริงจังหลังจากนี้เป็นต้นไปหากว่าเป็นตามที่สโมสรดังของเมืองแมนเชสเตอร์นะฮะคาดการณ์กันเอาไว้ทำให้ทีมมีตัวเลือกในการเจรจามากยิ่งขึ้นและก็บีบดอร์ทมุนด์ต้องทำตามเงื่อนไขด้านราคาหากปรารถนาจะได้ตัวซานโชไปครองจริงๆในครั้งนี้ หลังจากนี้แล้วจึงน่าสนใจเพราะว่าหากเป็นไปตามการรายงานและก็มีทีมอื่นๆโผล่เข้ามาในการเจรจาจะทำให้ทางเลือกของทางด้านผีแดงเนี่ยในการปล่อยซานโชบอกได้ในงานนี้มีมากยิ่งขึ้นครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะซานโชจะได้ไปแล้วจริงๆหรือเนี่ยน่าคิดอยู่เหมือนกันต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันเรามาดูข่าวจอมานกันครับอะไรยังไงมิลานถามข้อมูลหวังจะเสียบราบิโอจริงหรือเนี่ยโดยการนี้แฟนๆผีก็ยิ้มเหมือนกันเมื่อทางด้านของเอซีมิลานได้ส่งเรื่องสอบถามข้อมูลอาเดียงบราบิโอตตามการรายงานจากทางด้านของสื่ออิตาลีโดยกองกลางในวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้กำลังที่จะหมดสัญญากับทางด้านของจูเวนตุสอย่างเป็นทางการในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้โดยที่ผ่านมามีการรายงานข่าวว่าม้าลายเนี่ยกำลังเร่งหารือเพื่อจะเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่และมีการเดินการที่รุดหน้าไปแล้ว อย่างไรก็ตามนะฮะสื่อท้องถิ่นอิตาลีว่าระบุเลยว่าเอซีมิลานได้มีการสอบถามไปยังตัวแทนของบราบิโอตในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเพื่อจะตรวจสอบโอกาสในการที่จะเข้าไปเจรจากับนักเตะในครั้งนี้ตอนนี้ทางด้านของเวโรนิกมันดาของบราบิโอตเองนั้นซึ่งทำหน้าที่เป็นเอเจนต์นะฮะ กำลังหารือกับทางด้านของจูเวนตุสอย่างต่อเนื่องโดยที่ผ่านมานั้นสื่ออิตาลีเปิดเผยนะว่าทั้งสองฝ่ายเจรจารุดหน้ากันไปมากและยังคงมีบทสรุปเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะกระนั้นหากว่ายังไม่มีการแถลงการหรือว่าการยืนยันจากทางด้านของจูเวนตุสออกมาแบบชัดเจนยังเป็นการเปิดโอกาสให้สโมสรต่างๆนั้นสามารถสอดแทรกเหมือนกรณีของมิลานที่ได้ติดต่อไปหาตัวแทนของราบิโอตในครั้งนี้ ฝั่งทางด้านของเบียงโคเนรี่เองก็ต้องการที่จะหาหรือว่าทางหาทางออกเรื่องของค่าแรงนะฮะเพราะที่ผ่านมานั้นมีการรายงานข่าวจากสโมสรดังของตูรินเสนอให้น้อยกว่าที่ราบิโอต้องการทำให้การเจรจานั้นยังไม่ได้ข้อสรุปสุดท้ายในครั้งนี้เลยทีเดียวนะเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าราบิโอนั้นมี เอ ซี มิลานนะฮะเข้ามาสนใจอีกหนึ่งทีมเพราะฉะนั้นแฟนๆแมนยูนั้นรอลุ้นกันได้เลยนะ เรามาดูข่าวจอมานกันครับ อะไรยังไงเฟอร์กูสันร่วมทีมมอนซ่าหวังจะอำลาผีนะโดยทางด้านของโอมารีเฟอร์สันนะฮะดาวรุ่งชาวอังกฤษตอบตกลงร่วมทีมมอนซ่าในอิตาลีหลังอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไร้ค่าตัวโดยเฟอร์สันอยู่ในทีมเยาวชนของแมนยูมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเก้า แล้วก่อนนั้น เล่นชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ที่ประเดิมสนามในศึก เอฟ เอ คัพ พบกับทางด้านของวีแกนและก็ลงสำรองในพรีเมียร์ลีกนัดเฉือนชนะวูฟไป สี่ต่อสาม โดยเขาคนนี้นะครับผมเป็นคนทำแอสซิสต์จ่ายให้คอบบี้ไมโนยิงประตูชัยช่วงทดเจ็บอย่างไรก็ตามสัญญาของแข้งดาวรุ่ง สิบเก้า ปีรายนี้หมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้และไม่ได้มีการเจรจาหรือว่าการขยายสัญญากันเพิ่มทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดฐานะแข้งฟรีเอเจนต์นะ โดยหลายทีมให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญาแบบไร้ค่าตัวกับทางด้านของเฟอร์สันแต่ว่าล่าสุดนั้นฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวดังรายงานข่าวเลยนะว่ามอนซ่าทีมในอิตาลีบรรลุข้อตกลงได้แล้วด้วยสัญญา สี่ ปี ซึ่งเฟอร์สันเนี่ยจะได้เล่นในกันโชเซเรียอาในฤดูกาลหน้าตามรอยอดีตแข้งพรีเมียร์ลีกหลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นทั้งแชมมี่อับราฮัมโรเมลูลูกาโกคริส สมอลลิ่งโรเบน รอฟซัสชีกในครั้งนี้เป็นต้นนะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ไอ้หนู wonderkid นะฮะของแมนยูดูแล้วเนี่ยน่าจะมีอนาคตไกลอย่างแน่นอนก็ฝากไปให้กำลังใจน้องมันด้วยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูยื่น สิบเจ็ด ล้านปอนด์ในการที่จะล่อใจเซบีย่าปล่อยตัวยุสเซนเอ็นเนสจีดี โดยงานนี้สำนักงานข่าวต่างประเทศนะฮะรายงานข่าวเลยนะว่าสโมสรแมนยูเองนั้นทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประเทศอังกฤษยื่นข้อเสนอให้กับสโมสรเซบีย่าทีมดังในลาลิกาสเปนเกี่ยวกับการจะคว้าตัวยูเซฟ เอ็นเนสรีกองหน้าทีมชาติโมร็อกโกมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบเจ็ด ล้านปอนด์โดยการรายงานข่าวแจ้งเลยนะว่าดาวยิงโมร็อกโกรายนี้ได้รับไฟเขียวจากทางด้านของเซบีย่าในการย้ายออกจากทางทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และเช่นเดียวกันโดยหอกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้เคยตกเป็นข่าวกับด้านของแมนยูมาแล้วในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด สมัยที่คริสเตียโน โรนัลโดและก็อีสันคาวานี่ยังค้าแข้งอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดโดยเขาทำไปทั้งสิ้น ยี่สิบ ประตูในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา อ่าถ้าผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโชเซ่ มูรินโญ่ทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับนั่นของคริสเตียโน โรนัลโดในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยการนี้โชเซ่ มูรินโญ่อดีตกุนซือคนดังของเชลซีและก็แมนยูออกมาแสดงความเชื่อมั่นเลยนะว่าคริสเตียโน โรนัลโดนั้นจะมีบทบาทสำคัญในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ สำหรับทีมชาติโปรตุเกสในครั้งนี้ โดยคริสเตียโน โรนัลโดเองนั้นกำลังเตรียมตัวสำหรับการลงเล่นในทัวร์นาเมนต์สำคัญครั้งที่ สิบเอ็ด นะฮะของเขาให้กับทีมชาติโปรตุเกสโดยเขาเนี่ยได้ลงเล่นรายการสำคัญให้กับทางทีมชาติเป็นครั้งแรกในโปรตุเกสในศึกยูโร สองพันสี่ ซึ่ง ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยเพิ่งจะจบฤดูกาลในซาอุดิอาระเบียโปรลีกด้วยผลงานไปถึง ห้าสิบ ประตูจากทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด นัดให้กับอัลนาเซอร์และแม้ว่าอดีตดาวเตะแมนยูจะอยู่ในวัย สามสิบเก้า ปีแล้วเขาก็ทางโชเซ่ มูรินโญ่เองนั้นก็ยังเชื่อว่าเขาจะยังคงเป็นคีย์แมนสำคัญของทัพฝอยทองสำหรับการสู้ศึกชิงเจ้ายุโรปคนนี้ โดยโค้ชทุกคนก็รู้ดีนะว่าทางด้านของคริสเตียโน โรนัลโดนั้นเป็นคนที่รู้ว่าตนเองนั้นต้องทำอย่างไรเป้าหมายของเขาคืออะไรโค้ชต้องการจะใช้เขาอย่างไรไม่ว่าจะได้เล่นทุกนาทีของทุกเกมหรือไม่หรือส่งเขาลงสนามในช่วงเวลาสำคัญก็ตามเขาคนนี้มีอิทธิพลอย่างมากและเขาจะทำประตูได้เสมอผมไม่เชื่อว่าเขาจะจบทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ยุโรปโดยที่ไม่มีประตูผมคิดว่าหลายๆคนก็คงคิดเหมือนกับผมว่าโปรตุเกสเป็นหนึ่งในทีมที่เต็งที่จะชนะการแข่งขันในครั้งนี้กุนซือป้ายแดงฟานาเบเซ่นะฮะได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ทางโจเซ่ มูรินโญ่ยังบอกเลยนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงได้ไปต่อหรือไม่แมนยูกำหนดเดดไลน์ชี้ขาดอนาคตของเทนฮากไว้แล้ว โดยแมนยูเองก็กำหนด deadline นะฮะชี้ขาดอนาคตของกุนซือของเอริกเทนฮากในช่วงสัปดาห์นี้ท่ามกลางข่าวที่พัวพันกับเฮดโค้ชรายอื่นๆนะโดยเทนฮากเองนั้นกำลังอยู่ในช่วงนะฮะถูกทางด้านของเซอร์จิม แรดคลิฟเจ้าของร่วมของสโมสรแมนยูและก็กลุ่มทุนอินีออสพิจารณาเรื่องของผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาว่าสุดท้ายแล้วเจ้าตัวนั้นจะได้ทำหน้าที่เป็นกุนซือของทีมต่อไปในครั้งนี้หรือไม่และเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมามีการรายงานข่าวต่อไปอีกนะว่าเซอร์จิม แรดคลิฟได้พบกับทางด้านของโทมัส ทูเคิลอดีตกุนซือบาเยิร์นมิวนิกถึงความเป็นไปได้ในการเข้ามาคุมทัพแมนยูทว่าเจ้าตัวนั้นได้ปฏิเสธไปในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจนล่าสุดนะฮะเดลี่เมลสื่ออังกฤษระบุเลยนะว่าแมนยูนั้นเตรียมที่จะตัดสินอนาคตของเทนฮากภายในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งหากกุนซือชาวดัชไม่ได้ไปต่อปีศาจแดงก็มองทางเลือกของเฮดโค้ชรายใหม่เอาไว้หลายรายนะฮะทั้งทางด้านของโทมัสแฟรงค์โรเบโตเดชาบีและก็มาริซิโอโปเชติโนอดีตโค้ชของเชลซีทั้งนี้หากปีศาจแดงตัดสินใจปลดเทนฮากจริงพวกเขาจะต้องจ่ายค่าชดเชยเป็นเงินถึง เก้า ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ